เดี๋ยวลองมาฟังนะครับผม C เสียงแหลมนะอันนี้ C เดิมๆนะครับผมตัวนี้นะลองฟังดู ทีนี้ C ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเสียงกลางนะอันนี้ให้เหลือแต่ดอกนี้ดอกเดียวนะครับ อ่ะทีนี้เสียงซีเดิมๆ ผมไม่ได้ทำตัวคิด จะเห็นว่ามันจะติดเสียงกลางมาเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนกับเสียงกระเดื่องปนเข้ามาด้วยนะครับ C เดิมนะ ทีนี้แต่ C ที่เกิดจากทางอ่าทำจากทางร้านนะครับ นะครับปลายแหลมก็จะแคบลงนะครับแล้วก็ใสกว่านะครับ นะครับใครที่ชอบแนวเสียงประมาณนี้นะครับผมก็คู่ละเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมพร้อมจะส่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ